ถึงจะแพ้แต่กลับมาแน่นอน เหล่าโชคเจริญราชสีห์ปีนี้ทั้งปีหกแปดลุยชนล้านทุกไฟ ยินดีต้อนรับทุกซุ้มสีสันแห่งวงการอนุรักษ์ไว้เป็นเอกลักษณ์ของเราชาวไก่ชนทั่วประเทศ เหล่าโชคเจริญราชสีห์ปีหกแปดนำทีมโดยสจนุชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์มสจเนชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์มเสียจอดราชสีห์อีสานฟาร์มยินดีกับผู้ชนะทุกท่านเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ทุกคน วงการไก่รักเคารพนับถือน้ำใจซึ่งกันและกัน รอยตรงกันเมื่อไรนัดดูตัวได้พร้อมลุยเสมอครับเป้าหมายยังเหมือนเดิมชนล้านร้อยตัวในปีหกแปดฝากติดตามชมเร็วๆนี้ ชนสิบล้านขึ้นไปใครชนะอาจได้บินไกลไปญี่ปุ่นสามวันสองคืนเป็นโบนัสที่ชนะเราได้ รอประกาศอีกครั้งหนึ่งโปรโมชั่นชนะสิบล้าน เน้นลงเงินเดิมพันจริงเท่านั้น
กำลังใจขอแค่ให้มีเราจะสู้เต็มที่ไม่มีท้อใจ แต่ความหวังอันยิ่งใหญ่ พร้อมใจเพราะเราคือทีม โชคเจริญราชสีห์